กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะจ้า พี่น้องจ๋า มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดพานขันหมากจ้า หลังจากที่เบิ่งคลิปเย็บแบบกลีบบัวแล้วเนาะ เฮาก็สิมาต่อเลยเนาะจ้าพี่น้องจ๋า มาเบิ่งกันเลยจ้า อันนี้เฮาจะเฮ็ดคอม้าเนาะจ้าพี่น้องจ๋า กลีบคอม้าจ้า จะลักษณะแบบนี้เนาะจ้า หลังจากนั้นพับกลีบที่สองจ้า พับลงมาเป็นสามเหลี่ยมเนาะพี่น้องจ๋า พับทบเข้าหากันจ้า พับลงจ้า พับ อันนี้เราจะใช้เข็มหยิบเด้อจ้า ถ้าเราใช้แม็กหยิบนะ ถ้าเราใช้แม็กหยิบมันจะแข็งจ้ะพี่น้อง มันจะรั้ง เวลาเราจะมาใส่กับโฟมเนี่ย เราใส่กับโฟมนี่มันจะใส่ยาก เวลาหยิบ หยิบด้นถอยหลังเด้อจ้า คอม้า ยัดเข้าด้านหน้านี้เด้อจ้า แล้วก็พับมาจ้ะ ก็หยิบ หยิบอย่าหยิบไปจ้ำเด้อพี่น้อง หยิบนิดเดียวประมาณนี้จ้ะ อย่ายับมาพี้ ถ้าเฮายับมาพี้ เฮาจะเอาสอดใส่บ่ได้เด้อจ้ะ อันต่อไปนะ มันจะติดด้าย พับแนวนี้จ้ะ แนวนี้จ้ะ ลงมา จ้ะ แล้วก็มายัดใส่ข้างหน้าอย่างนี้เด้อจ้ะ แล้วก็หักมุมนี้มา แล้วก็หยิบด้นถอยหลังเด้อจ้ะ หยิบแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเฮาจะพอใจ จนกว่ามันจะรอบโฟมนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอเค เฮาขอตัวหยิบก่อนเด้อจ้า หลังจากที่เฮาหยิบแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็สิบ่หยิบบ่สวยปานใดเนาะ ท่อกันแน่บ่ท่อกันแน่เนาะจ้า หลังจากนั้นเราก็จะมาประกอบใส่นี้เนาะ ตัดก่อน ตัดก่อน เกี่ยนออกจ้ะ ให้ท่อกัน หลังจากนั้นก็วางใส่ในโฟมเด้อจ้ะ เอาวางใส่แล้วก็จัดระดับความสูงความต่ำให้พอดีเนาะ หลังจากนั้นเราก็เอาตัวนี้สอดเข้าไปเลยจ้ะ นี่จ้ะ สอดเข้าไปจับระดับได้แล้วเราก็ใส่ตะปูเสียบไว้เนาะ จากที่เอาใส่โฟมแล้วก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เนาะจ้ะ หลังจากนั้นเราจะมาพับกีบคอเสื้อใส่เนาะ ใช้ใบตองมาหนึ่งแผ่นจ้า หนึ่งแผ่นนะจ๊ะ กว้างประมาณ 1 เซนครึ่ง 1 นิ้วครึ่งเนาะพี่น้อง โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกเด้อ ขอโทษขออภัยพี่น้องจ๋า พับลงจ้ะ พับคอเสื้อเนาะ ลืม เราจะสอดริบบิ้นจ้ะพี่น้อง เอาริบบิ้นก่อนเด้อ เอาหลงๆ ลืมๆ แล้วพี่น้องจ๋า อันนี้ก็พับกีบกระพุ้งธรรมดาจ้ะ บางคนก็สิพับเป็นแล้วเนาะ กีบกระพุ้งเนาะ เอ้า แม็กกะเบิด เดี๋ยวพับให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะ พับกีบกระพุ้งเนาะจ้ะ ริบบิ้นเด้อจ้ะ ใช้ริบบิ้นน้อยเด้อจ้ะ พับเฉียงลงมา พับด้านนี้เป็นมุมฉากลงมา เป็นสามเหลี่ยม เสร็จแล้วก็กีบกระพุ้งขึ้นไปจ้ะ อันนี้บ่จำเป็น บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อจ้ะ แล้วแต่เนาะ เอาใส่กีบคอเสื้อบ่จำเป็นก็ได้ หรือว่าจะเอาดอกพุดก็ได้จ้ะ เอาเป็นดอกพุดมาใส่เลยก็ได้ แล้วแต่ อันนี้เฮาก็เฮ็ดอันนี้เนาะจ้ะ พับครึ่งใบตองมา เอาริบบิ้นที่มาพับมาแปะใส่ หักมุมลงมาจ้ะ ฝั่งนี้ก็หักมุมลงมาจ้ะ แล้วก็พับ นี่เขาเอิ้นกีบคอเสื้อเด้อพี่น้องจ้า นี่ก็แม็กจ้ะ ตัดออก ตรงนี้นะ เฮาจะสามารถใช้เป็นดอกพุดก็ได้เด้อจ้ะ ดอกพุดตูม หรือเฮาจะบ่ใส่ก็ได้จ้ะ แต่อันนี้เฮาอยากให้มันมีความโดดเด่น เฮาก็เลยใส่ริบบิ้นเข้าไปเนาะ เพื่อเพิ่มสีสันเนาะจ้า เบิ่งอีกอันนึงเด้อจ้า ใบตองประมาณนี้เด้อจ้า พับ อันนี้อยากได้กีบใหญ่กีบน้อยก็อยู่ที่เฮาเฮ็ดใบตองเลยเด้อจ้า พับลงมา อันนี้ก็ดึงลงมาจ้ะ หักมุม อันนี้ก็หักมุมลงมา จะเป็นคือคอเสื้อจ้ะ เขาก็เลยเอิ้นกีบคอเสื้อเนาะ จ้ะพี่น้องจ้า พี่น้องก็น่าสิเป็นแล้วเนาะ โอเคจ้า เฮาจะมาประกอบเลยเด้อจ้า อันนี้เฮาจะเฮ็ดการประกอบเด้อจ้า เสียบเรียงไปเรื่อยๆ จ้า กีบคอเสื้อที่เฮาพับใส่ริบบิ้นไว้เนาะ เสียบเรียงไปเรื่อยๆ อันนี้สามารถเฮ็ดเป็นพานขันหมากก็ได้จ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดเป็นเครื่องไปบูชาแบบเฮาสิไปบวงสอกบวงสรวงหรือแม่นหยัง เฮาไปใส่อาหารหวานคาวแบบนี้นะพี่น้อง ก็ได้คือกันเนาะ เฮาก็เรียงไปเรื่อยๆ จ้า เรียงไปเรื่อยๆ ชั้นต่อไปเฮาก็สับวางไปเรื่อยๆ เด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา แล้วค่อยมาเบิ่งกันเนาะจ้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้จ้า เฮาติดกีบคอเสื้อใส่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ เฮาก็จะมาตั้งใส่นี่เนาะ ก่อนเฮาจะตั้ง เฮาจะมาติดกีบบัวนี่ใส่ก่อนจ้ะพี่น้อง กีบบัวเนี่ยเฮาเฮ็ดให้เบิ่งในคลิปก่อนหน้านี้แล้วเด้อจ้า คลิปก่อนหน้าที่จะเฮ็ดพานขันหมากเด้อจ้า เฮาเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาจะประกอบกีบบัวนี้ใส่ก่อนเลยเนาะ วัดระดับก่อน ประมาณนี้แหละมั้ง พอบ่ ใส่เลย อันนี้เฮาวางกีบบัวใส่เด้อจ้ะ อันนี้เฮาเฮ็ดห่างแหน่จักหน่อย เพราะว่าเฮาเฮ็ดย้ายมันบ่พอ ที่จริงมันต้องประมาณแปดกีบเนาะ เฮาเฮ็ดชั้นละเจ็ดกีบ มี FC คอมเมนต์มาถามเฮาว่าเฮ็ดแนวใดให้ใบตองเงาเนาะพี่น้อง ส่วนตัวของเฮาเองเลยเด้อจ้ะ เฮาใช้สเปรย์ฉีดผมฉีดเด้อจ้ะ บ่ใช้น้ำมันมะกอก เพราะว่าน้ำมันมะกอก ถ้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดไปแล้วนะ ลูกค้าเอาไปก็เอาไปยาก เพราะว่าหยังมันเปื้อนรถลูกค้าพร้อม อีกอย่างมันก็เปื้อนเวลาลูกค้าจับ น้ำย้อยน้ำหยังแบบนี้นะพี่น้อง มันบ่คือสเปรย์ฉีดผม สเปรย์ฉีดผมมันจะแห้งลงไปเลยนะ สเปรย์ฉีดผมมันจะแห้งเลย แล้วก็อยู่ได้นานพร้อม อยู่ได้ประมาณ 3-4 มื้อ ใบตองก็บ่เหี่ยว มันสตาฟไว้เลยจ้ะ สเปรย์ฉีดผมนี่ต้องเป็นน้ำเด้อจ้ะ บ่แม่นเป็นผงเด้อ เป็นผงเฮาบ่เคยเอาฉีดนะ บ่ฮู้ว่าได้บ่ เป็นฝุ่นนะ น้องจ๋า สวยบ่จ๊ะ เวลาเฮาจะฉีดสเปรย์ เฮาก็ต้องประกอบเรียบร้อย ให้น้ำมันแห้งเรียบร้อย เฮาจั่งฉีดเด้อจ้ะ พอเฮาฉีดแล้วนะ พอเฮาฉีดแล้วเฮาก็บ่ต้องจับ เข้าได้พอดีนี่ แล้วเฮาก็ต้องใช้ไม้เสียบลงไปเด้อจ้า ประกอบแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้เนาะจ้าพี่น้องจ๋า คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อจ้าว่างามอยู่บ่จ้า อันนี้สามารถใช้เป็นพานขันหมากก็ได้เด้อจ้า หรือเฮาสิใช้เป็นเครื่องบูชาก็ได้จ้า แล้วก็ใส่ขนมหวานลงไป หมากพลูลงไปก็ได้จ้า เห็นบ่พี่น้องจ๋า สวยงามบ่จ้า อันนี้ใช้ใบตองอ่อนเด้อจ้า โอเคจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อจ้า ขอบอกขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ฮับชมที่ติดตามเด้อจ้า แล้วก็ถ้าเฮาอธิบายหยังบ่เข้าใจบ่รู้เรื่องเนาะ หรือว่าคำเว้าคำจาคำใดบ่สุภาพบ่ม่วนหูก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ไปแล้วเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนเด้อจ้า